ไม่คนก็คงจะตั้งคำถามใช่ไหมเขาก็รอประชุมอยู่ครับเราคงจะไปตอบอะไรยากแต่ว่าเขาต้องประชุมเพื่อหามติที่ลงตัวที่สุดนะว่า
ค่ะ
โปรแกรมของบุรีรัมย์หลังจากนี้จะทำยังไงมีนามันเป็นปกติมันเตะตามลูปแล้วมันเป็นแค่ไทยลีก
อืม
ให้ดูเมษา เมษาคือช่วงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมันคือวันหนึ่งต้องเลือกวันหนึ่งไม่รู้โปรแกรมมันลงวันไหน
ค่ะ
ครับ
นะแต่ที่แน่คือไปซาอุแน่ๆแหละคือสองวันนี้ไม่อยู่แน่แหละ
อืม
แล้วยี่สิบเจ็ดเนี่ยคุณต้องเตะไทยลีก
อืม
กับหนองบัวซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งต้องเตะพร้อมกันคือมันเลื่อนไม่ได้
ค่ะ
มันเลื่อนไม่ได้อ่าคือถ้าเกิดเลื่อนเนี่ยอ่ะผมบอกเลยว่า โอ้โห โดนด่าเยอะเยอะมากซึ่งตอนนี้ก็โดนด่าเยอะแล้ว
ใช่ เยอะมาก
มันไม่ควร
อืม
นะเพราะมีผลในการตกชั้นหนองบัวเพราะที่หนองบัวก็อยู่ในโซนแล้วแต่โอเคถ้าเกิดว่านัดสุดท้าย หนองบัวเขาตกชั้นไปแล้วจะบอกว่าอาจจะไม่มีผล
อืม
ไปเตะทีหลังก็ได้แต่ผมว่ามันก็ไม่สมควรนะ
อืม
มัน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 ก็คือนัดสุดท้ายของฤดูกาลอ่ะมันก็ต้องทำให้ได้
ใช่
ซึ่งทางเดียวคือบุรีรัมย์ก็ต้องแบ่งสองชุดเล่น ในมุมผมนะ
เออใช่มันก็คือวิธีนั้นนะเนาะ
มันก็ควรเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณคุณต้องแก้ปัญหาเองบ้าง
ค่ะ
อ่ะพูดตามตรงอ่ะไม่ใช่ว่าคุณให้คนอื่นแก้ปัญหาให้คุณคุณเลื่อนแล้วก็
อืม
ต้องจัดการตัวเองไม่ใช่ คุณต้องแก้ปัญหาเองบ้างนะครับอ่าแล้วก็หลังจากนี้มันก็จะมีเห็นไหมยี่สิบเก้า ใช่ไหม
ครับ
อีกนัดหนึ่ง
ยี่สิบเก้ามีเอ ซี แอล ใช่ไหม
เป็นรอบรองชนะเลิศถ้าผ่าน
แล้วก็
อ่าเนี่ย
เข้ารอบ
แล้วคุณคิดดูถ้าเกิดสมมติดันเข้ารอบไปอ่ะ ยี่สิบเก้าแล้วสามสิบอ่ะคุณไปเลื่อนได้เหรอ
อ๋อแล้วสามสิบอีก
Shopee อ่ะ
เออ
คุณเลื่อนไม่ได้
ชนมาก
เออ นี่แหละคือเรื่องที่ผมจะบอกมาตลอดว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าคุณจะเล่นกี่ถ้วยอ่ะ แต่คุณต้องมีผู้เล่นเพียงพอ
อืม
เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับถ้ามันมันมีไม่เพียงพอเนี่ย มันก็ต้องตัดใจ ในบางรายการ
ครับ
นะครับ
แล้วแล้วเรื่องฉลองแชมป์อะไรเนี่ยครับมีมีปัญหาไหมครับพี่
ฉลองเขาก็ต้องเขาก็ต้องปิดให้จบอยู่แล้วอะครับก่อนก่อนเราถึงยี่สิบห้าเมษา เขาก็ต้องเลือกสักเกมหนึ่งซึ่งซึ่งเขาเล็งไว้เนี่ยเขาจะฉลองแชมป์เกมกับ บี จี
อ
สิบสอง เมืษาถ้าผมได้คงได้ข่าวว่าเขาเตรียมติดต่อพวกแบบ
ม
เตรียมงานอะนะครับก็คือสิบสองเพราะเขามั่นใจว่าเขาน่าจะเขาน่าจะได้แชมป์ก่อน
อืม สองเมษา อ๋อ
เออก็ต้องไปดูว่าว่ามันเป็นไปได้ไหมล่ะ ถ้าเขาเก็บเดือนมีนารวดเลยสามเกมเนี่ยแล้วแบงคอกพลาดอีกอะ มันเป็นไปได้อยู่ที่
ครับ
อืม
แบงคอกอะ
จะสะดุดไหม
มันเป็นตัวแปร
อืม
ถ้าแบงคอกไล่อยู่นะ แล้วแบงคอกมีโอกาส
ครับ
จับจี้เขาจนแบบการลุ้นแชมป์มันมันสนุกขึ้นมาเนี่ย
ตาราง ตารางคะแนน
บุรีรัมย์ก็ต้องเลือกแล้วครับ
ค่ะ
ต้องเลือกเลือกที่จะเล่นแล้ว
อืมใช่
มันไม่มีทางแล้วครับเพราะว่าคุณจะปล่อยเลยไปพฤษภาไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เงินเดือนนักฟุตบอลมัน มันจบแค่เดือนเมษา
ครับ
อืม
เออคือทีมใหญ่เขาจ่ายเงินเดือนเต็มปีอยู่แล้วแต่บรรดาทีมเล็กอ่ะ
ใช่
เขาจ่ายแค่จบฤดูกาล
อืม
จบไหนเขาจ่ายตรงนั้น
ครับ
ถ้ามันลามไปถึงพฤษภาเนี่ย
ก็ต้องจ่าย
คุณรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเขาหรือเปล่า
อืม
เออซึ่งว่าไทยลีกกำลังหาแนวทางอยู่แต่ผมว่ามันมันควรจะต้องจบแบบนี้คือต้องจบที่บุรีรัมย์จัดการตัวเองครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณไปจัดจบที่ทุกทุกคนจัดการให้บุรีรัมย์ผมว่านี่ไม่ใช่อันนี้มันอันนี้พูดแล้วแฟนบุรีรัมย์อย่าว่านะครับคือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราเอาหลักการมาพูดกันคือสุดท้ายอ่ะมันมีทั้งคนที่เชียร์แบบมีเหตุผลแล้วเชียร์แบบให้มีเหตุผลซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมว่ารบกวนมีเหตุผลนิดนึงกับกับกรณีนี้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ